สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนอกนะคะ วันนี้เราจะพาทำของทานเล่นกันนะคะ ซึ่งนั่นก็คือ chip dip หรือว่า onion dip นะคะ โดยส่วนประกอบก็ไม่เยอะนะคะ ก็มี sour cream นะคะ แล้วก็เมยองเนสหรือว่ามายองเนสบ้านเรานะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็พริกไทยผง หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาหั่นกระเทียมกันก่อน โดยจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่ละเอียดมาก เพราะว่าเวลาเราเอาไปผัดเนี่ย มันจะไหม้ง่ายและก็ขมค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาหั่นหอมกันค่ะ โดยหอมเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราหั่นหอมกับกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มผัดกับหอมกับกระเทียมกันนะคะ โดยใช้น้ำมันประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่หอมลงไปผัดก่อนเลยค่ะ เราจะเลือกผัดหอมก่อนนะคะ เพราะว่าหอมจะใช้เวลาประมาณนานกว่ากระเทียมนิดนึง ถ้าเราใส่หอมกับกระเทียมลงไปพร้อมกันเนี่ย กระเทียมจะไหม้ก่อนค่ะ เราก็จะผัดหอมไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหอมเริ่มมีลักษณะใสแล้ว เราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่กระเทียมลงไปแล้วต้องหมั่นคนบ่อยๆนะคะ เพราะว่ากระเทียมเนี่ยจะไหม้เร็วมาก เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งหอมกับกระเทียมมีลักษณะเหลืองจนออกน้ำตาลนิดนึงนะคะ แต่ไม่เข้มมากค่ะ ได้สีขนาดนี้แล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ตักใส่จานทิ้งไว้ให้เย็นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มผสมส่วนผสมที่เหลือกันเลยค่ะ โดยใส่ซาวครีมลงไปก่อนเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยมายองเนสค่ะ โดยปริมาณที่ใส่นะคะ ก็คือใส่มายองเนสประมาณครึ่งหนึ่งของ sour cream นะคะ จากนั้นผสมคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะนิดนึงแล้วก็พริกไทยค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันเลยค่ะ คนไปจนเนื้อครีมเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นใส่หอมกระเทียมที่เจียวไว้ลงไป คนผสมให้เข้าให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แค่นี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถทานกับมันฝรั่งทอดได้เลย หรือว่าถ้าจะให้ดีนะคะ ทิ้งไว้ข้ามคืนรสชาติจะดียิ่งขึ้นเลยค่ะ สำหรับเรานะคะ ปิดฝาแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เนื้อครีมจะข้นแล้วก็รสชาติเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ